สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot ที เอช อีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับผม จะมา รีวิวนะครับผมเป็นลูกเหล็ก นะครับ ลูกกระสุนแปดมิลนะครับใช้ยิงหนังสติ๊ก เดี๋ยววางดีๆก่อนเดี๋ยวร่วงนะครับ รถเขาจะมาหรือเปล่าต้องดูรถด้วยนะครับผม นี่ ลูกเหล็กนะครับ อันนี้คือถุงละหนึ่งกิโลนะครับผมหนึ่งกิโล นะครับนี่ ถุงละหนึ่งกิโล อันนี้จะเป็นถุงละครึ่งกิโลนะครับ นะครับ ถุงละครึ่งกิโล นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นถุงใหญ่หน่อยนะครับ ลูกก็จะเยอะกว่าถุงนี้ นะครับ ก็มีจำหน่ายนะครับเพจ Slingshot ที เอช นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะได้ลูก นะครับ ลูกเหล็กแปดมิลไปใช้งานนะครับผมก็ติดต่อสอบถามมาได้ นะครับผมที่เพจ Slingshot ที เอช นะครับผมวันนี้มารีวิว ลูก นะครับ มารีวิวลูกนะครับผมวันนี้ ก็ ถ้าต้องการเยอะกว่าหนึ่งกิโลก็มีจำหน่ายนะครับ หนึ่งกิโลสองกิโลสามกิโลแล้วแต่จะสั่งนะครับแล้วจะสั่งกันนะครับผม นี่ อันนี้คือถุงละครึ่งกิโลนะ นะครับเป็นลูกเหล็กแปดมิลเป็นลูกเงานะครับลูกเงา นะครับ ลูกเงานะ เดี๋ยวเก็บก่อน ถ้าใครที่ต้องการมากกว่าหนึ่งกิโลก็มีนะครับผม มีจำหน่ายนะครับ ลูกเงานะครับลูกขัดเงานะครับ นี่ นะ ก็มีหลายกิโลครับพร้อมจำหน่ายพร้อมขายนะครับผม ก็ถ้าสนใจยังไงนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เพจ Slingshot ที เอช นะครับผมแล้วก็มียางหนังสติ๊กจำหน่ายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยางสเปคอ่าสเปคพิเศษหรือว่าจะเป็นยางสเปคมาตรฐานนะครับ ยางสเปคพิเศษก็จะมียางตัดตามท่ายิงนะครับเป็นท่ายิงทาบแก้มหรือว่าท่ายิงหลังหูนะครับที่ อ่าที่ใช้งานกันทั่วไปนะครับผมก็จะเป็นยางตัดพิเศษเนาะนะครับยางตัดพิเศษจะดีกว่ายางสเปค อ่ามาตรฐานก็คือ มันจะให้ความเร็วลูกที่เร็วและแรงกว่านะครับให้ความเร็วลูกที่เร็วและแรงกว่า ยางสเปคมาตรฐานนะครับผม ก็ถ้าใครที่เล่นหนังสติ๊กประเภทนี้อยู่นะฮะแล้วต้องการ ลูกกระสุนหรือว่าต้องการยางหนังสติ๊กนะครับผมก็ติดต่อสอบถามมาได้นะฮะที่เพจ Slingshot ที เอช นะครับผม ลูกกระสุนก็ มีจำหน่ายนะครับ น้อยสุดคือ หนึ่งร้อย ลูกนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ไม่ใช่ หนึ่งร้อย ลูกนะ อันนี้คือครึ่งกิโลแล้วก็หนึ่งกิโลนะครับ ก็หนึ่งร้อยลูกไม่ได้แพ็คมาให้ชมกันเนาะ เดี๋ยวจะแพ็คมาแล้วกันนะครับ เผื่อใครที่สนใจนะครับ หนึ่งร้อย ลูกจะอยู่ที่อ่าสามสิบเจ็ด บาทนะครับ แล้วก็ครึ่งกิโลแล้วก็หนึ่งกิโลเดี๋ยวแจ้งไว้ในคลิปแล้วกันนะฮะ ราคาแจ้งไว้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับผม กดหยุดวิดีโอดูได้รายละเอียดแล้วราคาของสินค้าจะอยู่ท้ายคลิปวิดีโอนะครับ จะอยู่ท้ายคลิปวิดีโอนะฮะ ก็สามารถกดหยุดวิดีโอดูรายละเอียดของราคาได้นะฮะ ก็โอเคเนาะนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้แล้วกันนะครับผมที่เพจ Slingshot ที เอช นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับผม ขอบคุณมากครับ